สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นรายละเอียด ไลน์ ไอ ดี ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับผมประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ ซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่หนึ่งนะครับ จากไพ่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบผมเลือกมา สิบ ใบนะครับเพื่อทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั่นเอง มีหลายๆท่านนะครับผมส่งข้อความมามีความสงสัยว่าผมได้ทำตามขั้นตอน ในการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีหรือไม่นะครับผมทำตามขั้นตอนทุกประการนะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การสับไพ่นะครับการกรีดไพ่หรือว่าการเกลี่ยไพ่รวมไปถึงการเลือกไพ่แล้วก็การเปิดไพ่อย่างเมื่อครู่นี้นะครับแล้วก็จะมีการอ่านไพ่หรือว่าการทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าในการถ่ายทำนั้นผมจะถ่ายทำเฉพาะในช่วงของการเปิดไพ่แล้วก็ช่วงของการอ่านไพ่เท่านั้นนะครับเพื่อให้คลิปมันสั้นกระชับแล้วก็สะดวกในการดูนั่นเองนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุนั้นเป็นช่องที่ใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวของท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ครับดวงของท่านในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนั้นนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าดูไพ่ใบแรกตรงนี้นะครับผม ก็คือไพ่ที่มีความสำคัญเป็นตัวตนของผู้ที่เกิดวันศุกร์จริงๆเลยนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนะครับในด้านของการเจรจาในด้านของการต่อรองนี่เป็นเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าทำงานในด้านของการต่อรองเจรจานี่นะครับหรือว่าการเจรจาต่อรองนี่นะฮะบอกได้เลยนะครับว่าจะดีมากในด้านของการเป็นตัวกลางต่างๆนี่นะฮะก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับ นอกจากจะมีความสามารถในด้านของการเจรจาในด้านของการใช้วาทศิลป์แล้วนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะครับผมยังมีความสามารถในด้านของความคิดไอเดียต่างๆนี่นะฮะบางทีนี่นะครับทำงานร่วมกับคนที่มีความคิดแบบเก่าๆนี่นะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจึงมักจะถูกต่อว่าเป็นความคิดที่เสี่ยงจนเกินไปแต่จริงๆแล้วผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะฮะได้คาดการอะไรเอาไว้แล้วเมื่อเวลาผ่านไปแล้วมักจะเป็นตามที่คาดการไม่มีผิดเพียงแต่ว่าในการที่จะอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจหรือว่าการหาข้อมูลต่างๆมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจในช่วงนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีข้อมูลไม่ค่อยดีนักนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาคาดการณ์นั้นน่ะมักจะไม่ผิดเลยนะฮะนอกจากนั้นนะครับผมผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยยังจะได้ทำอะไรใหม่ๆท่านกำลังจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับหรือว่าอาจจะไปเริ่มงานใหม่หรือไม่บางท่านนะครับมีงานประจำอยู่แล้วอาจจะกำลังทำจ็อบใหม่หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะครับผมผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นโดยมากแล้วนะครับจะไม่ได้ทำงานในสายงานที่ตัวเองได้เล่าเรียนมานะครับหมายความว่าเรียนมาทางด้านหนึ่งแต่ว่าอาจจะไปทำงานอีกด้านหนึ่งและที่สำคัญก็คือผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะครับจะมีความสามารถพิเศษนะฮะแล้วก็ความสามารถพิเศษตรงนี้สามารถที่จะนำไปก่อเกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาได้สามารถที่จะเป็นธุรกิจหลักหรือว่างานหลักของตัวเองได้ในอนาคตด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะฮะผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีดูแล้วอ่อนน้อมถ่อมตนช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาแต่ว่าจิตใจภายในนั้นเป็นคนที่มีความแกร่งมากเป็นคนที่มีความกล้าแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะครับจิตใจนั้นมุ่งมั่นมาก และที่สำคัญนะครับในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์งานที่ท่านได้ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับปลายเดือนนี้จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนแน่นอนนะครับงานของท่านนั้นจะได้รับชัยชนะแต่ว่าจะต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนั่นเองนะครับชาววันศุกร์นั้นจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับจะต้องทุ่มเทสภาพกำลังมากๆเลยทีเดียวแต่ในที่สุดแล้วก็จะประสบผลสำเร็จและได้รับคำชื่นชมยินดีจากผู้คนในวงงานอย่างมากเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะฮะผู้ที่เกิดวันศุกร์ไพ่ใบนี้หมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะได้ไปทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัวคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเคยทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วพอมาถึงในช่วงนี้เจอภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มีปัญหาท่านอาจจะได้เข้าไปแก้ไขนะครับวางระบบใหม่นะฮะไปฟอร์มทีมงานใหม่นำเทคโนโลยีไอเดียใหม่ๆเข้าไปพัฒนาแล้วจะประสบผลสำเร็จกลายเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้นะครับผมนี่คือการงานของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าบางท่านที่เกิดวันศุกร์นั้นนะครับกำลังเจอปัญหากำลังตกที่นั่งลำบากมีเรื่องกลุ้มใจ มันหมายความว่าเจอปัญหารุมเร้าในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องด้านความรักก็ตามแต่นะครับทำให้บางท่านนี้อาจจะท้อแต่ว่าอย่าเพิ่งท้อนะครับในช่วงนี้หมายความว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นมีไพ่ที่ไม่ดีอยู่สองใบนะครับก็คือไพ่แปดดาบแล้วก็ไพ่คนห้อยหัวตรงนี้หมายความว่าในปลายเดือนกรกฎาคมนั้นท่านกำลังมีเคราะห์นะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวิธีการแก้ไขอีกสักนิดหนึ่งนะฮะว่าจะทำอย่างไรกันบ้างในช่วงปลายคลิปก็แล้วกันนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ท่านกำลังมีปัญหานะครับค่อยๆแก้กันแล้วกันนะฮะหรือไม่บางทีอาจจะทิ้งปัญหานี้ไว้สักพักก่อนนะครับให้มันผ่านพ้นไปสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับค่อยมาคุยกันใหม่หรือว่ามาเริ่มต้นใหม่ก็ได้ทุกอย่างมันจะมีทางออกที่ดีขึ้นในเวลานั้นนะครับต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะฮะอย่าเพิ่งดิ้นตอนนี้ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บนั่นเองนะครับ มาคุยกันถึงเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับไพ่การเงินไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่คิงถือเหรียญ หลายๆท่านนะครับอาจจะประสบผลสำเร็จในธุรกิจการค้าการขายแม้ว่าบ้านเราในตอนนี้นะครับภาวะเศรษฐกิจจะมีปัญหามีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นมีธุรกิจบางอย่างการค้าขายบางอย่างจะประสบผลสำเร็จอย่างงดงามนะครับอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะฮะนั่นหมายความว่าท่านจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับในธุรกิจค้าขายของท่านหลายๆท่านต้องการอยากจะลองเสี่ยงดวงดูก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับและบางท่านนั้นอาจจะกำลังทำธุรกิจอยู่ในขณะนี้แม้จะยังไม่สำเร็จนะครับผมบอกก่อนเลยก็แล้วกันว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นมีโอกาสสูงมากที่จะร่ำรวยเป็นเถ้าแก่เป็นเจ้าสัวในอนาคตนะครับผมไพ่ใบนี้การันตีได้เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์เรื่องราวของความรักนั้นเป็นเรื่องราวของความรักที่แปลกๆนะครับอย่างไพ่ใบนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้แปลกยังไงนะครับผมแปลกตรงนี้นะครับเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าบางท่านนั้นกำลังอยู่ในรักสามเศร้านะครับผมแอบคบนะฮะแอบคบแอบกินก็ว่านั้นเถอะนะไม่เปิดเผยนะฮะเปิดเผยไม่ได้เปิดเผยพังนะครับแต่ท่านก็มีโอกาสที่จะโดนจับได้นะฮะท่านที่ไปคบอีกคนหนึ่งนี่นะครับในขณะที่กำลังคบอยู่กับคนหนึ่งอยู่นี่ให้ระวังด้วยนะครับไพ่ใบนี้ไม่เป็นผลดีกับท่านไพ่ใบนี้ก็ไม่เป็นผลดีกับท่านนั่นหมายความว่าท่านอาจจะต้องเลิกลาครอบครัวแตกแยกได้นะครับให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ถ้าว่ามีครอบครัวดีอยู่แล้วอย่าทำนะครับเรื่องแบบนี้ปัญหาต่างๆความกลุ้มใจปัญหามันจะตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นฝากด้วยกันแล้วกันและไพ่ใบนี้และไพ่ใบนี้นะครับบอกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่า ท่านกำลังจะเสียของรักนะครับนั่นหมายความว่ายังไงเอ่ยก็คงจะเกี่ยวพันกับเรื่องราวของความรักแบบนี้ไพ่มันบอกมาในลักษณะอย่างนี้การป้องกันนะครับก็คือถ้าเรากำลังจะคบใครอยู่สักคนหนึ่งทั้งๆที่เรามีคู่มีเจ้าของอยู่แล้วนี่นะครับหยุดคิดเลิกคิดซะดีกว่านะฮะปัญหาจะไม่ได้ตามมานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงอะไรไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงสัจธรรมของชีวิต ถ้าหากว่าในช่วงนี้ท่านอยู่ในช่วงของ work from home มีเวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าปกตินี่นะครับอยากจะให้ท่านนั้นลองศึกษาตัวเองบ้างลองศึกษาเรื่องชีวิตของคนอื่นศึกษาเรื่องงานศึกษาเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเศรษฐกิจมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราไม่มีเวลาศึกษาตัวเองนะครับทั้งๆที่เราก็อยู่กับตัวเองนี่แหละนะครับลองให้เวลากับตัวเองสักนิดหนึ่งนะฮะว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของเรานี้ต้องการอะไรกันแน่เรามีความสุขดีแล้วเหรอในปัจจุบันนะครับลองศึกษาดูนะครับว่าเราต้องการอะไรกันแน่เราต้องการชีวิตแบบไหนนะครับบางทีมันจะทำให้เรามีความสุขแล้วก็บางทีมันจะมีทางออกของชีวิตที่ดีเราอาจจะก้าวใหม่นะครับในช่วงที่ภาวะโรคภัยมันหมดไปในช่วงที่เศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นนะครับเราอาจจะก้าวออกไปด้วยความมั่นใจแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่มากกว่าในปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับผมฉะนั้นฝากด้วยกันแล้วกันและมีโอกาสนะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะฮะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้อยากจะให้ทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิสูดลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธนี่ก็เป็นบุญกุศลมากแล้วนะครับหรือว่าจะทำบุญใส่บาตรพระนะครับทำบุญช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากทำบุญซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะครับผมในช่วงภาวะแบบนี้ผมว่าก็ดีมากเลยทีเดียวนะครับจะได้เสริมบุญให้กับตัวท่านนั่นเองและไพ่ใบสุดท้ายนะครับคือไพ่ใบนี้และไพ่ใบนี้ผมจะมาคุยในช่วงสุดท้ายว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนั้นท่านอยู่ในช่วงมีเคราะห์นะครับท่านมีโอกาสสูงมากนะฮะที่จะถูกขโมยข้าวของมีโอกาสสูงมากที่ข้าวของจะสูญหายหรือบางทีนี่อาจจะโดนคู่อรินะครับในระบบงานของท่านนี่นะฉกฉวยเอาข้อมูลต่างๆของท่านไปบ้างแล้วนี่นะฮะและไพ่ใบนี้หมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะครับดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะฮะไพ่ใบนี้เช่นกันนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือผมฝากด้วยกันแล้วกันว่าผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วมีโรคประจำตัวอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเบาหวานโรคเกี่ยวกับพวกไตความดันสูงอะไรพวกนี้นะครับทานหยุกทานยาตามที่หมอให้มาแล้วก็ไปหาหมอตามที่หมอนัดด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะฮะคุณผู้หญิงนะครับที่ได้ไพ่ใบนี้ท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบของมดลูกนะครับมดลูกไม่ดีแล้วก็มีลูกยากแล้วก็มีโอกาสแท้งด้วยนะครับผม ยังไงก็ตามแต่นะครับในช่วงนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเป็นไปได้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ให้ทำบุญดีที่สุดนะครับเคราะห์ร้ายข้อหนักนะครับอาจจะเบาได้หรือไม่ก็สูญสลายหายไปเลยนะครับฉะนั้นฝากด้วยกันแล้วกันนี่คือดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ